ครับ สวัสดีครับ เรียนท่านประธานครับ ผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยนะครับ รองประธานคณะกรรมาธิการคนที่1ครับ วันนี้รู้สึกดีใจมากเลย ที่พรบนี้เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะครับ เพราะว่าจริงๆ พวกเราคงทนกับเรื่องฝุ่น มาหลายปีนะครับ ก็ในฐานะที่ผมเองเป็นหมอทางสมองนะครับ ก็รักษา stroke เยอะมากนะครับ แล้วก็สังเกตได้จริง ๆ ว่าช่วงนี้ stroke เยอะขึ้นจริง ๆ ผมก็เลยอยากจะคอมเมนต์อยู่2-3ประเด็นนะครับ อาจารย์ครับว่าเราพอจะมีข้อมูลสถิติไหมครับว่า ในช่วงที่มันฝุ่นมันเยอะขนาดนี้ COPD Ischemic Heart Stroke Skin Disease โรคตาต่างๆเนี่ย มันพุ่งขึ้นมามากไหม แล้วเราจะเป็นไปได้ไหมครับ ว่าเราจะแยกพวก Ischemic Heart กับ Stroke ที่ว่ามันเกิดจาก IPM หรือไม่ใช่ เพราะว่ามันก็เป็น clinical เดียวกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะมีโอกาสที่เรา จะแยกได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือประเด็นที่1ประเด็นที่2คือที่เมื่อกี้ท่านรองอธิบดีบอกว่ามีเตรียมแอปพลิเคชันใช่ไหมครับอาจารย์ ถ้าเป็นไปได้ไหมครับที่เราแบบ complicate ไปกับintegrate ไปกับพวกหมอพร้อม ที่เราจะแจ้งเตือนประชาชนเนี่ยผมว่าตอนนี้หมอพร้อมเรามี แอปพลิเคชันที่ทุกผมเชื่อว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของคนไทยเนี่ยมีแอปพลิเคชันนี้ ถ้าเราสามารถที่จะแจ้งเตือนประชาชนไปทางแอปพลิเคชันที่เรามีอยู่เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปเพิ่มงบประมาณ อะไรมากนะครับ หรืออาจจะต้อง co กับมือถือ SMS อะไรอย่างเงี้ยที่จะแจ้งเตือนคล้ายๆที่ต่างประเทศเวลาเกิดแผ่นดินไหวอย่างเงี้ยนะครับ ประชาชนก็จะรับรู้ได้นะครับ ทีนี้เรื่องสิทธิ์ในการเข้าถึงระบบสุขภาพอีกประเด็นหนึ่งครับ ก็ผมก็สังเกตว่าดีมากเลยนะครับ ที่เราจะไปดูในกลุ่มคนที่เปราะบางใช่ไหมครับ แต่ว่ากลุ่มคนไม่เปราะบางเราพอจะช่วยได้ไหมครับ อย่างเช่น ที่ไม่เปราะบาง เช่นอาจารย์หมอที่เชียงใหม่เนาะ ที่กลุ่มคนกลุ่มนั้นไม่เปราะบางเลยนะฮะแล้วก็ได้รับ PM คิดว่าจะเป็น PM 2.5 นี่แหละ แล้วก็ท่านก็เกิดเป็น CA lung end stage นะครับ อันนี้ไม่เปราะบางนะครับ แต่ก็เราน่าจะมีมาตรการอะไรที่ไป detect คนที่ไม่เปราะบางด้วยได้ไหม โดยเฉพาะในกลุ่มเขตที่มี PM 2.5 รุนแรงนะครับ เป็นเวลาไม่นานหรือถ้าไม่รุนแรงแต่เป็นเวลานานๆ ต่อเนื่องกันหลาย ๆ เดือนเนี่ย ผมก็เชื่อว่าอาจจะมีผลต่อสุขภาพของคนเหล่านั้นนะครับ ประเด็นถัดมาคือเรื่องการคัดกรองนะครับ ตอนนี้ไม่ทราบว่าเรามีวิธีการคัดกรองง่าย ๆ ให้ประชาชน ได้ตื่นรู้บ้างไหม เช่น pulse oximeter เงี้ยผมไม่แน่ใจว่าเราจะพอจะมาช่วยมอนิเตอร์อะไรได้บ้างไหมนะครับ แล้วก็ที่มีในกฎหมายที่บอก pulmonary peak flow test เงี้ยนะครับ ตรวจออกซิเจนใน pulse oximeter โดยที่อาจจะยังไม่ต้องไปตรวจละเอียดที่โรงพยาบาลนะครับ ก็ถ้ามีความผิดปกติประเด็นเหล่านี้แล้วก็ค่อยไปโรงพยาบาลอย่างนี้เป็นต้นนะครับ สุดท้ายอยากจะเรียนถาม ท่านอาจารย์ว่าที่เราคุยกันวันนี้ปีนี้ทันใช้ไหมครับ หรือว่าเราจะต้องรอไปอีกเมื่อไหร่ถึงจะได้ใช้พระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ ก็ขอบคุณครับ